ภาพประชาชนทำบุญตักบาตรฟังเทศน์ฟังธรรมเป็นภาพที่เห็นกันจนชินตาอยู่เป็นประจำบ่งบอกถึงความสงบร่มเย็นและความเป็นปึกแผ่นในบวรพระพุทธศาสนา นับตั้งแต่เกิดสถานการณ์จากเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ส่งผลให้พระสงฆ์ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ยะลา ปัตตานีและบางส่วนได้ลาสิกขาบทไปเป็นจำนวนมากทำให้วัดหลายแห่งขาดแคลนพระสงฆ์ปฏิบัติศาสนกิจอยู่ในพื้นที่ประชาชนขาดที่พึ่งทางใจไม่สามารถเข้าวัดปฏิบัติธรรมได้อย่างปกติ
ปัญหาการขาดแคลนพระสงฆ์ในภาคใต้ เพราะว่า ถึงแม้ข้าพเจ้าจะกลับมาแล้วมาอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ชาว สามจังหวัดภาคใต้ก็บอกมาว่าที่เป็นไทยพูดก็ว่า เดี๋ยวนี้พระสงฆ์ในภาคใต้ ไม่สามารถที่จะอยู่ได้ เช่นบางรูปออกบิณฑบาตใกล้ๆวัดนั่นเองก็ถูกสะเก็ดระเบิดบางรูปก็ถูกกับระเบิดได้รับบาดเจ็บสาหัส ทำให้พระสงฆ์ไม่ได้รับความปลอดภัยก็เลยอพยพ ไปอยู่นอกพื้นที่จำนวนมากเป็นวัดร้างร้าง ร้างร้างเป็นแถวหมด ข้าพเจ้าก็กลุ้มใจเขาขอมาเขาบอกว่าขอให้ พระราชินีช่วยจัดพระ ลงไปอยู่กับพวกเขาหน่อยเถอะเพื่อขวัญกำลังใจ หรืออย่างที่มีการอย่าบางอย่างเกี่ยวกับ ทางวัดเนี่ยแล้วก็ไม่มีพระสงฆ์เหลือเลย วิสาขบูชามาฆบูชาอะไรอย่างนี้ ประชาชนก็เลย ว้าเหวมาก ข้าพเจ้าก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ปรึกษาท่านอาจารย์ก็มีท่านอาจารย์เด่นนันทิโย จากวัดป่าห้วยปรารถจังหวัดตากข้าพเจ้าทราบว่าท่านอาจารย์เด่น เป็นอาจารย์ที่เรียกว่า สายท่านอาจารย์มั่นนี่เอง เป็นพระที่ นับว่ายังหนุ่มเพราะว่า66แล้วท่านปฏิบัติอยู่แต่ ในป่า เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นที่รู้จักของ คนทั้งหลาย ขอให้ท่านพร้อมด้วยลูกศิษย์ของท่านลงไปจำพรรษาที่จังหวัดนราธิวาส แล้วก็ยังได้รับความเมตตาจากพระสุนทรธรรมธาดา รองเจ้าคณะจังหวัดหนองคาย ท่านอาสาไปเอง ซึ่งท่านมีอายุถึง 73 ปีเท่าข้าพเจ้า ก็เลยบอกท่านอาสาที่จะไป และยังอาสานำคณะพระสงฆ์ไปจำพรรษาอยู่ที่จังหวัดนราธิวาสด้วย ข่าวนี้ทำให้ประชาชน ชาวพุทธมีขวัญและกำลังใจดีขึ้น
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงห่วงใยประชาชนที่อาศัยอยู่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ทรงอาราธนานิมนต์พระสงฆ์จากวัดป่าภูริทัตตปฏิปทารามจังหวัดปทุมธานีไปจำพรรษาณวัดที่ขาดแคลนพระสงฆ์ในจังหวัดภาคใต้เมื่อปีพุทธศักราช 2548 จำนวน 33 รูป และมีพระสงฆ์อาสาเดินทางไปสมทบอีก 30 รูป ต่อมาในปีพุทธศักราช 2549 ถึง 2550 คณะทำงานชุดตรวจเยี่ยมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้ขอพระราชทานพระราชานุญาตดำเนินงานโครงการพระสงฆ์นำชัยคุ้มภัยใต้เป็นโครงการต่อเนื่องจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายสู่ภาวะปกติเพื่อบำรุงขวัญและกำลังใจแก่ประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้มีโอกาสทำหน้าที่พุทธศาสนิกชนได้อย่างเต็มที่
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงห่วงใย ประชาชน ในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพระสงฆ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในการประกอบกิจทางศาสนาซึ่ง มีในชีวิตประจำวัน ทรง มีพระราชปรารภว่า พระสงฆ์ เป็นที่พึ่งทางใจของราษฎร เพราะฉะนั้นการที่จะ ช่วยให้พระสงฆ์ อยู่เป็นขวัญกำลังใจของราษฎรโดยไม่ ลาสิกขาไม่อพยพย้าย ถิ่นฐานหรือย้ายสำนักไปอยู่ นอก พื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดเพราะ จะช่วยให้คนไทยที่อยู่ที่นั่นได้เข้าวัดปฏิบัติธรรมและก็ สามารถประกอบกิจทางศาสนาได้
ด้วยพระราชปณิธานอันแน่วแน่ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงเลื่อมใสศรัทธาในทุกเชื้อชาติศาสนาและทรงดำรงพระองค์ในฐานะทรงเป็นพุทธศาสนิกชนที่จะทรงทำนุบำรุงศาสนาพุทธซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติให้มีความเป็นปึกแผ่นและมีพระราชประสงค์ให้ทุกเชื้อชาติศาสนาสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างร่มเย็นเป็นสุข